คนดัง
สวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาชมนะครับอ่าอีโคของเรากำลังต้มยาสมุนไพรนะครับไว้กินนะครับไว้แจกกันโอไม่ใช่นะครับ เอาไว้อ่านวดขาลดขาพี่แซมนะครับอ่าสมุนไพรก็แก้บวมนะครับ แก้บวม ลดบวมอ่าลดบวมนะครับอ่าคนแก่สมัยโบราณนะครับ เวลาช้างไม่สบาย เวลาช้างไม่สบายหรือว่าวัวควายไม่สบายนะครับ เขาจะเอายาตัวนี้นะครับ ไปต้มนะครับ ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ก็ต้มแก้อ่าวัวควายเท้าบวมนะครับ ช้างม้าวัวควายเท้าบวมนะครับ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนอ่าไม่มีหมอนะครับเนาะก็จะใช้สมุนไพรพื้นบ้านโบราณนะครับ
คนขาบวมคนขาบวมก็ใช้ได้
คนขาบวมก็ต้มต้มได้นะครับ แต่ถ้าคนขาขาดต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ต้องไปหาหมอแล้ว
ต้องไปหาหมอนะครับ อันนี้เป็นสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย
มี
โบราณ
มีกี่ชนิด
โบราณนะครับ อันนี้ผมใส่ไปสองสามชนิดนะครับ อ่าที่จริงมันก็จะมี
แล้วก็มี มีผงชูรสด้วยนะ
เออรสดีโอ้ไม่ใช่อันนั้นต้มไก่แล้วนะครับ
รสดีเออ <laughs> น้ำปลา
อันนี้ก็จะมีอ่าตัวยาสองอย่างสามอย่าง ที่จริงก็จะมีพวกพวกหอยนะครับ
มีแดงด้วย
พวกเปลือกหอยด้วยนะครับ พวกหอย แล้วก็พวกน้ำปลาร้าแล้วก็อ่ามดแดงนะครับ
เดี๋ยวพาไปหามดแดงพรุ่งนี้
รังมดแดง อ่ารังมดแดงนะครับ
เดี๋ยวให้ อันขึ้นเอามดแดง
เดี๋ยวจะพาโคกนะครับ ขึ้นต้นไม้ไปเอารังมดแดงมาใส่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยานะครับ
นี่ค่อย
ยาสมุนไพรของคนโบราณนะครับ
วันนี้นอนลืมเพิ่งตื่น
<coughs> ยาสมุนไพรเนี่ยก็ต้มไว้ตอนเช้าก็จะอุ่นๆดีก็โอเคนะครับ การต้มเขาก็ต้มไว้ทั้งวันนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวยาสมุนไพรออกฤทธิ์ได้ดีนะครับ ออกฤทธิ์ได้ดี อ่ายาสมุนไพรออกฤทธิ์ได้ดีก็โอเคนะครับ มันก็ตัวยาออกมาก็จะเป็นสีออกดำๆออกม่วงๆนิดนึงนะครับอ่าพอเวลาลดตัวช้างไปก็จะทำให้อ่าผิวหนังดำๆด้วยนะครับ ถ้าเราอยากให้ดำเราต้องไปเอาเปลือกไม้ประดู่นะครับ เปลือกไม้ประดู่แล้วก็เปลือกอ่ากระโดนนะครับ มาต้มใส่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเปลือกไม้แดงนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาส่วนผสมมานะครับ เดี๋ยวจะพาแม่ๆเข้าป่านะครับ หาส่วนผสมเกี่ยวกับ อ่า เดี๋ยวหาไม่หา อ่า ต้นต้นนี้นะครับเขาเรียกต้นลำพุกแดงนะครับ แถวบ้านเราไม่มีนะครับ ป่านี้ไม่มีแล้วเพราะว่าป่านี้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
ไม่ได้คนตัดเยอะ
อ่าคนตัดเยอะนะครับตัดกันเยอะแต่ก่อนมีเยอะมากนะครับ
แต่ก่อนมีอยู่แต่ไม่เยอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับ อ่า ชาวช้างตัดกันมาต้มยาหมดนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวยาตัวนี้ก็อ่าต้มแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง
ดีมากเลย
อ่าต้มนะครับ เดือดกำลังอุ่นๆนะครับ ต้มไว้นะครับ เพื่อพรุ่งนี้เช้า เราต้มอีกรอบหนึ่งก็ไม่ต้องต้มอ่านี่ก็พอใช้ได้นะครับ
ตอนเช้าให้แค่อุ่น
อ่าตอนเช้าก็อุ่นๆ เราก็ตัวยาออกฤทธิ์แล้วนะครับ เราก็นี้ส่วนฝั่งนี้อ่าน้ำไม่อาบทรงไม่ซักกูสาวมักคือเก่านะครับ
ยังไม่ได้อาบเนาะ
นี่นะครับอืม นี่ก็เป็นตัวสมุนไพรนะครับนอกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนะครับ
อาบให้แต่ช้างก็พอแล้ว
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเขาก็หาอยู่หายาหาหมอรักษายา นี่ก็ต้มไป อ่าบางเชือกนะครับ บางเชือก อ่าต้มนะครับ รักษากันเป็นเดือนๆนะครับ
เอาใส่ถัง
อืม
สองไอ้ถังอะไรวะ
กินกินเดี๋ยวเอากิน ขาลงขาเอาน้ำลงขา
ถังน้ำมันเหรอ นี่ก็ได้เหยียดถังเหรอ
ช้างที่อ่าตัวแข็งตัวบวมนะครับ ปวดเขาก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้แหละ
เขาจะเรียกถังอะไรนะ
ในการอ่า
ใหญ่ๆอะ
รักษานะครับ ในการรักษา
เอาสองร้อยลิตรนะ
ในการรักษานี่ก็จะเป็น
แต่ก่อนแต่แต่ก่อนอยู่นั่นมีเลย
อืม นี่ก็เป็นยานะครับต้นต้นยานะครับ
เออ
ต้นยาจะอยู่นี้นะครับ ต้นยาอยู่นี่นะครับ เดี๋ยว โอ้ยกล้องอ่าของผมก็ ไม้กันสั่นของผมก็ไปเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
ล้างจาน
มันจะไปเลยนะครับ ไม้กันสั่น
น้ำใส่น้ำล้างจานครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นยานะครับ ก็จะเป็นน้ำหนาม ปกติมันจะเป็นสีแดงๆนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีแดงๆนะครับ ใบใหญ่ๆนะครับ แล้วจะมีหนามแล้วจะมีลำต้นสีแดงๆนะครับ ใบใหญ่ๆ มันจะเป็นจุดเด่นก็คือสีแดงนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีแดง
มีหนาม
มีหนามด้วยนะครับ ใบก็จะ
ตัวสูง
มนๆวงกลมนะครับ
เหมือนเหมือนต้นนี้เลยคล้ายๆต้นนี้
อ่าต้นมันก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นไม้ยืนต้น และนี่จะเป็นเครือนะครับ เครือไม้เขาเรียกว่าเครือ เครือเข่งนะครับตามภาษาลาวนะครับ เครือเข่งนะครับเนาะ
และไปจุลนาคือเขาทาวันไว้
เอาว่าละ
นางดำ
นี่
อ่า
นางดำ
นะนี่นะ
อ่า
ทำไมตัดออกมามันมันถึงเหมือนเถาวัลย์
เออเหมือนทวันแล้วมันตัดเป็นท่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นยา นี่ก็สองสองอย่าง แล้วเราก็จะไปเอา อ่า ไม้
มาใส่อีกผม
ไม้แดง
เอาใบมันมาใส่อีก
เอาใบใส่ไว้
ใบนักหวัง
ไม้แดง มีไม้แดงด้วยนะครับพิมพ์พวกไม้แดง
ไม้คิงอะไรคือไม้คิง
อ่า ต้นไม้แดงนะครับไม้แดงแล้วก็
ต้นพายุ นะ
อ่า ต้น อ่า กระโดนนะครับ กระโดนป่านะครับ ไม่ใช่กระโดน ไม่ใช่กระโดนน้ำนะครับ กระโดนป่า กระโดนป่ามาใส่ด้วย มีหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เอาหอย
น้ำล้างจาน
เอาหอยที่อยู่ตามนานะครับ เอา มีหอย มีสารพัดนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะ
ไม่ได้ใช้น้ำล้างจาน
เดี๋ยว อ่า พรุ่งนี้ก็จะพาเข้าป่าไปหา สับ อ่า สมุนไพรนะครับ สมุนไพร เอามาไว้ต้มให้พี่แซมนะครับ อันนี้ก็ตอนแรกเอามาต้มให้คุณตาคำแก้วนะครับ พอดีคุณตาคำแก้วปวดขานะครับ ขาบวม อ่า ทีนี้ก็ต้มรดน้ำได้วันหนึ่งนะครับ คุณตาคำแก้วตกมันก็เลยไม่ได้ ทำอะไรอีกเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย รดไม่ได้นะครับ คุณตาตกมันพอดีก็เลยหยุดการรักษานะครับ คุณตาก็หายนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณตาคำแก้วหายแล้วนะครับ หายแล้ว ก็สมุนไพรเหลือก็ได้มา อ่า ให้พี่แซม ต้ม อ่า หด หดน้ำพี่แซมนะครับ ต้มรดน้ำนะครับนกภาษาลาวก็เรียกว่าหดนะครับ
ต้มรดน้ำเนาะทั้งไทยทั้งลาว
อ่า เอ่อ ต้มรดน้ำไทย ไทย ไทย ไทยภาษาลาวก็หดน้ำนะครับ ภาษาก็คล้ายๆกันด้วยครับ ภาษาก็คล้ายๆกัน
เออมันก็จะผสมกัน
นี่ก็นวดเรียบร้อยนะครับ ก็เอาตัวยา อ่า นวดให้แล้วก็ใช้ อ่าเซนลุกนะครับน้ำมันเซนลุกนวดด้วยนะครับ ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันนะครับ ควบคู่กับยาแผนปัจจุบัน อ่ารักษาควบคู่กันไปนะครับ เป็นทั้งแผนโบราณแล้วก็แผนปัจจุบัน รักษาควบคู่กันไปนะครับ ขอบคุณไปยัง
โบราณรักษา
ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับกราบขอบพระคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เราอัปเดตลงนะครับ มันก็จะต้องเดี๋ยวมันใช้ฟืนนะครับ เราไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ ใช้ฟืนต้มอุ่นไปเรื่อยๆ
แก๊สหมดเป็นถัง
ใช้แก๊สนะครับ หมดเป็นถังแน่นอนนะครับ กว่าช้างจะหายนะครับ เพราะว่าฟืนก็โอเค มันก็จะอุ่นไปกันได้เรื่อยๆนะครับ คือมันมีมันมีพวกไม้ พวกสมุนไพรอยู่ข้างในแล้วมันต้มก็บางทีก็อาจจะ เดือดช้านะครับ อาจจะเดือดช้า เพราะว่ามีพวกไม้พวกอะไรอยู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่เดือดง่ายๆ กว่าจะเดือดกันได้ก็ใช้เวลานะครับ นี่ก็ ต้มต้มก็วิธีการต้มเขาก็จะเอาไม่ได้เอาน้ำร้อนไปลดนะครับ อ่า เราก็จะเอาน้ำน้ำเปล่าน้ำอุ่น เราจะทำให้อุ่นนะครับ ให้อุ่นแล้วก็จะเอาไป อ่า นวดตัวนวดขาช้าง นวดตัวช้างแล้วก็เอาลดนะครับ เอา เอาลดใส่นะครับ เอาน้ำลดใส่ขาตรงบริเวณที่ปวดที่บวมนะครับ ตรงบริเวณที่ปวดที่บวมเราก็จะเอาน้ำ อ่าลดใส่นะครับ ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำร้อนเขาจะเข็ดนะครับ น้ำร้อนเขาจะเข็ดเขา เราต้มแค่ครั้งเดียว เราเอาไปลดครั้งเดียวนะครับถ้าเป็นน้ำร้อนเขาจะหนีนะครับ เขาจะกลัวไม่ให้เราลดน้ำอีกเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เห็นแค่เราถือครุไปเขาวิ่งหนีนะครับ วิ่งหนี เราก็จะใช้น้ำอุ่นๆนะครับ ผสมน้ำเปล่าให้อุ่นๆพอดี อพอดีไม่ร้อนนะครับ เอาไปลดให้เขา ก็ทำให้คลายการปวดการบวมได้นะครับ คลายปวดคลายบวม คลายปวดคลายบวมได้ปกตินะครับ ก็นี่ก็จะลดเช้าเย็นนะครับ เช้าเย็นทุกวันทุกวันนะครับ เช้าเย็น ลดตอนเช้าลดตอนเย็นลดตอนเช้าลดตอนเย็นทุกวันเดี๋ยวก็หายนะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นาน โอ้ไม่นานนะครับลดเช้าลดเย็นลดเช้าลดเย็นไปเรื่อยๆ ควันโคก็นี่นะครับควันโคก็นั่งสุมไฟนะครับ
ตา
สุมไฟให้แรงเข้านะครับ <coughs> ไม่วันนี้ไม่ใช่คนเก็บฟืนนะครับ วันนี้เป็นคนดังไฟนะครับควานโคของเรานะครับ ก็ ต้มเช้าต้มเย็นต้มเช้าต้มเย็นทุกวันเลย
เอา เอาไปผสมน้ำอุ่นแล้วก็อาบ
อ่าเราก็จะเติมตัวยาลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวยาที่อยู่ก่อนเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับ เราก็จะ อัดตัวยาลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆ ต้มจนกว่าน้ำจืดแล้วอ่า รู้สึกว่า อ่า สีจืดแล้วเราก็ผสมตัวยาลงไปใหม่ แล้วก็ต้มใหม่นะครับ ให้ตัวยาออกกันใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สมุนไพรนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนเลี้ยงช้างสมัยแต่ก่อนนะครับ ของคนเลี้ยงช้างสมัยแต่ก่อนนะครับเนาะนี่ก็สืบทอดกันมานะครับ เวลาคุณตาทวดตายายคุณตาคุณยายเมื่อก่อนไปเข้าป่าไปหาสมุนไพรมารักษาตัวช้างเราก็ไปด้วยนะครับพ่อควานก็ไปกับท่าน เราก็ได้เรียนรู้สมุนไพรว่าต้นนั้นต้นนี้แก้อะไรนะครับ เราก็อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้สืบสานปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ของคุณตาคุณยายของเราไว้นะครับ ไม่ให้สูญหายไปนะครับ แต่ต้นไม้นะครับ ต้นต้นไม้มันหายากนะครับ ทุกวัน อันนี้ก็ไปเอามาจากที่อื่นนะครับ ไปเอามาจากที่อื่นเพราะละแวกนี้ไม่มีนะครับละแวกนี้หายากแล้ว ต้นไม้น่าจะไม่มีนะครับ ตัดกันเยอะนะครับ ตัดกันเยอะจนสูญพันธุ์หมดแล้วมั้งครับ ก็ยังมีก็มีแค่ต้นเล็ก ๆ นะครับ ต้นเล็ก ๆ นะครับอ่าสำหรับวันนี้พ่อควานก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็จะขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้กันนะผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ